ก็มันซื้อข้อมูลเรามาเพราะเพราะเรามีเครดิตในวงเงิน ผู้หญิง
ลองเรียกเขาต่อให้พี่เขาไม่ตอบ
ผมก็ไม่ได้รับสายพอมาช่วงเที่ยงพักทานข้าวแล้วต้องรีบเตรียมจับมาวิธีไหนอ่ะเราไม่ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลนี่ คุยกันนาทีเดียวเนี่ยนาทีเดียว
อ๋อแต่ก็ใส่กันเต็มสูบเลย
ก็ผมโบยเลยบอกยากไม่ยากไม่รู้แต่ผมว่าเช็คได้อ่ะ
ในชื่อเนาะ
ครับไม่แน่ใจ
ไม่แน่ชัดในชื่อ
มีบริษัทที่เขาละเมิดความเป็นส่วนตัวของผมเอาข้อมูลส่วนบุคคลของผมเนี่ย
มือมือ โอเคโอเค
ผมเชื่อว่าเอามาจากธนาคารเอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยโทรมาหาผมมาเสนอขายกองทุนมาเสนอขายกองทุนมาเสนอขายประกันผมผมก็ถามว่าบริษัทคุณเนี่ยเอาเบอร์ผมมาจากไหน มันก็บอกว่าเอามาจากฝ่ายการตลาดค่ะฝ่ายการตลาดเป็นคนหามาถามย้ำไปตั้งหลายรอบมันก็จะบอกเอามาจากฝ่ายการตลาดผมก็บอกแล้วนะว่าไอ้ตรงนี้มันผิดกฎหมายมันเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลผมผมไม่ได้อนุญาตให้คุณทำแบบนี้ ยังมีหน้ามาสอนผมอีกบอกก็ถ้าถ้าพี่จะไปแจ้งความพี่ก็ไปแจ้งแต่พี่เป็นคนให้ข้อมูลพี่ก็จะถูกดำเนินคดีเองนะคะแล้วมาตัดสายผมทิ้งโมโหมากเลยเนี่ย ไม่เคยโมโหอะไรขนาดนี้เลย บริษัทตัวเองเนี่ยเอาข้อมูลลูกค้ามาเนี่ยไปเอามาวิธีไหนก็ไม่รู้แล้วมาเอามาโทรขายกองทุนผมคือตัวผมน่ะผมมีบัตรเครดิตที่เป็นวงเงินหลายล้านน่ะก็เป็นกลุ่มลูกค้าพรีเมียมอยู่แล้วแล้วผมไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้ให้คุณเอามาขายประกันผม เอาข้อมูลผมมาจากไหนผมต้องเดินทางมาแจ้งความเนี่ยโมโหมากเลยกฎหมายเพิ่งประกาศใช้ได้ไม่ถึงปีเนี่ยทำแบบนี้ได้ยังไง แล้วผมเวลาผมทำบัตรเครดิตหรือทำบัตรอะไรผมจะเขียนตลอดว่าไม่ยินยอมให้เอาไปใช้ทางการตลาดเพราะงั้นเอามาจากไหนต้องการให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีถึงที่สุดเพราะมาท้าแบบนี้ยอมไม่ได้
แล้วมีการข่มขู่ด้วย
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลห้ามให้เอาข้อมูลส่วนบุคคลออกไปใช้ โดยที่ผมไม่ยินยอม ซึ่งกรณีนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูต้นทางว่าธนาคารเนี่ยขายข้อมูลผมเนี่ยให้ใครถ้ารู้ว่าเป็นธนาคารไหนผมแบนธนาคารนั้นด้วยและดำเนินคดีธนาคารด้วยโทษปรับเป็นล้านอ่ะลองดูสิหลายคนที่โทรมาผมต้องเจอตัวให้ได้ว่าเป็นใครเพราะมีเบอร์อยู่บริษัทมันก็มีว่าชื่อบริษัทอะไร แล้วคิดดูนะโทรไปหาใครแบบนี้แล้วไปขู่เขาว่าถ้าเกิดบอก ถ้าคุณจะเอาเรื่องผมผมก็จะเอาเรื่องคุณ ให้มันพูดอย่างนี้ได้ไง